ทุกคนก็วันนี้นะคะก็ ไม่ได้มีคลิปอะไรนะคะก็คือเบนไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะตั้งแต่ กลับมาจากภูเก็ตนะคะ <sighs> คือจริงๆเบนไม่ได้ออกมาพูดหรือว่าอะไรเลยเพราะว่าก็เป็นเรื่องที่เซนซิทีฟเนาะแต่ว่า ก็หลายๆคนก็คงจะสงสัยว่าแบบทำไมไม่ลงคลิปเลยไม่อัพรูปใน ไอ จี ไม่อัพ TikTok หรืออะไรใดๆก็เลยวันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะคะ ก็ คือหลังจากที่เบสกับพี่ตรงเนี่ยกลับมาจากภูเก็ตนะคะเรากลับมาเราก็อยู่ที่บ้านหลังนี้นะคะแล้วก็ คุณแม่ก็บอกว่าตอนที่ช่วงที่เราไปภูเก็ตเนี่ยหรือก่อนที่เราไปภูเก็ตเนี่ยอะไรแบบเนี้ยคือคุณยายเนี่ยเริ่มมีอาการไม่สบายนะคะ แล้วก็ไอหนักขึ้นเรื่อยๆนะคะก็ก็หลักๆก็คือจะมีไอแล้วก็รู้สึกเหนื่อยอะไรเงี้ยไม่มีแรงนะคะแต่ว่าไม่ได้มีไข้อะไร เราก็เลย